สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่นุ้ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official เนาะจ้าเนาะ มาแล้วมื้อนี้มาแล้วมาพ้อพี่พ้อน้องตอนบ่ายๆแดด แดดเด้พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง มาเล่นเขื่อนเนาะค่ะ นี่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำขนาดกลางบ่ คลองพระสะทึง ห่างจากบ้านแม่นุ้ยอยู่หลังบ้านแม่นุ้ยค่ะ ยามมื้อคืนน่ะหาน้ำไหลได้ยินเสียงน้ำโตนเด้ค่ะ เด็กๆมาเสียงบึมๆน้ำมันโตน แม่นุ้ยเลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตอนนี้น้ำบ่ค่อยหลายปานใด เพราะว่าฝนเซาตกหลายมื้อ ส่วนพ่อแหลมเราก็บ่อยู่เราไปจวด แม่หนุ่ยบ่ไปนำแม่หนุ่ยว่าสิไปหาคุณหมอพาคุณยายไปหาคุณหมอ ไปหาหมอ โทรไปแล้วคลินิกเพิ่นว่าเพิ่นปิด เที่ยง ก็เลยว่ามื้ออื่นค่อยสิพาคุณยายกะไปหาหมอ ไปใหม่มื้ออื่นสิไปใหม่ บรรยากาศดีพี่น้องลมแห้งเด้อค่ะลมแห้งอาจสิมีเสียงลมรบกวนจักหน่อย ตอนนี้ ก็ มากับลูกสาวเห็นแต่หัวเพิ่มเพิ่ม มอเตอร์ไซค์มาพี่น้อง มา2-3 คนเราเพิ่นปิดน้ำ ป่า แต่พ่อใหญ่พอแม่หนุ่ยเราบ่ได้มาเอาน้ำเราว่า โอ้พี่น้องแว่น เด็กๆ อ้าวอ้าว อ้าว เออแว่นมาไกลๆพวกสันนี่เด้อน้ำ เบิ่งเพิ่นสิมีคนมาหาปูหาปลาบ่พี่น้อง เอามีดอยู่ตัวนี้ พากันมาตกเบ็ดพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ เขาปิดน้ำน้ำแห้งบ่ เอาจอดทำไมสิไปจอดไสว่าย่านเว้ย เพิ่นปิดน้ำพี่น้อง ปกติกับเวลาเพิ่นปิดน้ำ สิไปเอาปลาหม่องพุ่นหม่องข้างล่างพุ่น ปลาหลายเด้พี่น้อง
ระวังแบบที่เขาอันนี้
พาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นตกเบ็ดกันเพิ่นสิได้บ่ไม่ไปนะทางโน้น บรรยากาศตอนนี้ ส่วนมากยามนี้เพิ่นก็สิมาตกเบ็ดกันเนาะพี่น้อง มาตั้งเต็นท์มากางเต็นท์ เฮ็ดฮ่มตกเบ็ด ลมแห้งพี่น้องลมแห้ง ได้บ่ ปลาหยังมีปลากดบ่ โอ้ยลมแห้งอุ้ยปลาหยังโตบักใหญ่นึง ในกระสังเพิ่น ฮะ พูดพี่น้องเห็นแต่ปลาแวบๆอยู่ในกระสังเพิ่น อ๋อส่วนมากสิเป็นปลาตะเพียนบ่ ปลาสูบปลากะละมัง หรือว่าปลาตาโปเนาะพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ ปกติถ้าแม่หนุ่ยอยู่บ้านแม่หนุ่ยก็สิมาหาสอนกุ้งอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ตอนประเทศเขื่อนแล้วใหม่ๆเนาะ สอนกุ้งได้เที่ยละครึ่งหม้อพุ่น กับมางมหอยเล็บมา เรื่องเก่าดอกว่า จักปีขึ้นหลังบุญนี่ แดดสีอ่อนๆจักหน่อย ตะเว้น มีฉีฟ้า พูนบ้านคนเลี้ยงช้างสิอยู่ทาง อยู่ภูเขาลูกพุ่นเด้อพี่น้องบ้านคนเลี้ยงช้าง อยู่ภูเขาลูกพุ่นละบ้านคนเลี้ยงช้าง ถ้ามุมนี่ก็สิแม่นบ้านแม่หนุ่ยนี่ จักกิโลหนึ่งนี่ล่ะ แนมเห็นอยู่แต่ว่ามันบ่มีทางลัดเนาะพี่น้องถ้ามานำทางมันก็ไกลประมาณ2 กิโล3 กิโล แต่ว่าถ้ายางลัดไปนี่หลังบ้านแม่หนุ่ยนี่ก็ประมาณโลหนึ่ง ยามมื้อแลงเด็กน้อยก็สิมาแว่นรถล่ะพี่น้องมาแข่งรถ บรรยากาศ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นทางหันว่าเพิ่นได้ปลาบ่ ทางพุ่นก็ฝากเขาไปพุ่นก็สิเป็นเขมรเป็นประเทศเขมรเด้อ ฝากเขาฟังทางนี้ ก็สิเป็นประเทศกัมพูชา ฝั่งนี้ก็สิเป็น ข้ามเขาไปก็สิเป็นกัมพูชา เขาฝั่งโน้นก็สิเป็นจังหวัดจันทบุรี เขาซอยดาวเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็สิเป็นเขาตะกุบคือบ้านคนเลี้ยงช้าง พาพี่น้องหมุนรอบๆเบิ่งอยู่นี่เลย นี่แล้วตะกี้ก็มาหาอยู่หากินหม่องนี้ล่ะกับพ่อแหลม มาใส่ด่างแน่มาตกเบ็ดแน่ ตั้งแต่ มีโควิดมานี่บ่ได้มาบ้าน บ่ค่อยได้มาบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นใส่ดังก็ได้เด้พี่น้องมื้อเช้านี้เห็นไทบ้านเพิ่น โพสต์ลงเฟซอยู่ บรรยากาศดีคัก เขาได้ปลาบ่
ฮะ
เขาได้ปลาบ่ ได้เบิ่งบ่
บ่ไปคุยน้ำรถลูกชิ้น
ทายอ่าน อ่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับมาเมื่อหือ
มาเมื่อวานนี่ค่ะ
หายหน้าหายตาหายเนี่ย
เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กลับเมื่อไหน
ฮะ
กลับเมื่อไหนล่ะ
โอ้ยพ่อ ยังบ่ทันมีมือเลย
อยู่โดนๆเนี่ยอยู่เกี่ยวเขาแล้วยังไปได้ล่ะ
ไอ้แล้วแต่
สบายดี
อัน จ้าแล้วแต่ลูกน้องเพิ่นสิมารับมื้อใดเนาะ
เออ เออ
เพราะว่ามานำกันกับเพิ่นเพิ่นอยู่ทางนายาวพุ่น
โอ้ โอ้เขาจะมาครับ
จ้า คุณพ่อสบายดีแล้วค่ะโอ้
โอ้ย
ย
สบายยังบ่ค่อยสบายสองสามมื้อแล้วเนี่ย
นี่เป็นคุณพ่
ปวดหลัง
อผู้ใหญ่บ้านเก่าที่แม่นุ่ยเคารพเพิ่นคือคุณพ่ออีกคนหนึ่งพี่น้องหนูถ่ายคลิปได้นี่พ่อ
เอาเลย
นี่โอ้ยบ่ได้เห็นกันโดนโอ้ยพ่อบ่แม่น10
อนุญาต
ปีแล้วบ่
ที่บ่มพุ่นตีตั้งแต่
โอ้ย
เกษียณมา
คุณยายล่ะ
หาย ในบ้าน เดี๋ยวออกมาคุณอ่างงัวออกรวดจิบให้หลานพาไปเอาเขารวดอยู่เลยเนี่ย
เออ ไปหยังมานี่
เด้อ กันนี่รับมาเบิ่งงัวเนี่ยปล่อยงัวหันแล้วก็
จ้าฝากความคิดฮอดคุณยายนำเด้อ
ลงไปหันลงไปหันไปเอาซอยพ่อเขาก่อน ครับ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 
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ป้าดบ่ได้เห็นเราเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านเก่าเนาะ มีฮอดรถลูกชิ้นมาขายเด้พี่น้อง มันบ่ตรงเนาะ บรรยากาศตอนนี้ อู้ยลมวีวีลมวอยวอยอยู่
แป๊บอื่นขึ้นไปทางข้างบนรถน่ะ
ฮะ
ประตูเปิด
ใส่
นี่ไง
ขึ้นไปถ่ายได้อยู่วะ
ได้บ่ได้ก็ต้องได้แหละ
เพิ่นได้ปลาหยังเอาบ่แม่นเพิ่นสิอันเอาลงน้ำไว้บ่ เพิ่นได้ปลา ป๊าดพุ่นเด้เพิ่นขี่เรืออยู่ก็มีพี่น้อง อยู่ไกลๆเพิ่น
เมื่อวานนี้น้ำยังใสอยู่นะ
ได้บ่จ้า
ประมาณ2-3 ตัว
ปลาหยัง
ปลากระมัง
ปลากระมังอ๋อนี่ บ่พวกนั้นเพิ่นได้มีแต่ตัวใหญ่ๆ พวกนี้
ตรงนู้นน่ะ
จ้า
เห็นเขาได้กระชัง
พี่น้องบรรยากาศเดี๋ยวแม่หนุ่ยสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งสูงๆนะพี่น้องปะ พี่น้อง เบ็ดคนหนึ่งว่าแม่น เป็น10คันพุ่นล่ะคือ
ลมแรง
ลมแรงลมแรง
อุ้ยยังสวยเลย
ฮะ
คุณพ่อแม่จับกล้องยังสวย
ที่ไหน
ข้างบนไง
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอุ้ยสะอ่อน บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านแม่นุ้ย นี่ ฮะ เสียงลมอาจสิรบกวนพี่น้องแน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลมแรง โอ้ยเมื่อยขึ้นบันไดมา มุมสูงถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่นทะเลพุ่นล่ะ บ้านแม่นุ่ยก็มีทะเลคือกันทะเลบ้านนอกเนาะ ทะเลน้ำจืด ไป บรรยากาศตอนนี้ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้สะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน อย่า อีกแป๊บนึงพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่29เด้อ พี่น้อง29พี่น้องสิได้พบพ้อกับคุณแม่นกน้อยอุไรพร พอชาลีน้องแป้งโอ้ยหลายๆผู้หลายๆคนไอ้ข้ามอด บนเวที ไลฟ์สดกลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อบัตรราคา129บาท เปล่าซื้อบัตรซื้อตั๋วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง สำบายดีค่ะ